น้ำหอม Madame fin หอมเกินห้ามใจ ครีมกันแดดเซียโลไม่เหนียวเหนอะหนะจริงๆนะคะ
ขอต้อนรับสาวสวยเสียงดีมีเสน่ห์พี่หญิงรัฐาสวัสดี
สวัสดีค่ะค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ น้องหญิงสวัสดีค่ะ
มากความสามารถเหลือเก
จิ้า
นทำได้ทุกอย่างพากย์เสียงอะไรก็ได้ร้องเพลงก็เพราะเต้นก็เก่ง
แสดงซิทคอมก็ได้
ได้ตลกก็ได้
ไปเล่นหนังฝรั่ง
ก็ได
มีค้วามแบบ adventure มากมากด้วย
ตอนนี้ไปวิ่ง trail แล้วอ่ะ
วิ่ง trail ค่ะ ล่าสุดเล่น surf แล้วค่ะ ลงทะเล
อ
นี่ไง
เดี๋ยวมีภาพ
ืม
ขอดูภาพหน่อย
ให้ดูด้วยคุณผู้ชม
ค่ะ
ก็คือไปกับแฟนแหละเพราะ
แม่
ใช่ค่ะ
แฟนเข้ามาสายนี้อ๋อ
เหรอ
อุ้ยดูดิเท่จังเลย
พี่ตุลเขาเป็นแบบเป็นนักกีฬาใช่ค่ะ
โอ้
อันนี้ครั้งแรกเลยค่ะ ไม่เคยเล่นเลยค่ะ สนุกมาก
คือเขาเป็นเด็กมีทักษะด้านกีฬาสูงอะคนคนนี้มีท่วงท่าที่สวยงามเนาะ
ขอบคุณค่ะ
จริงมันก็เลยแบบว่าแล้วพอแบบไปเล่นกีฬากับแฟนก็มีท่วงท่าที่สวยงามก็ทำให้แฟนรักแฟนหลง
โอ้
อ
ยื
ม
ก็เป็นเรื่องของการดูแลตัวเองด้วย เพราะว่ายิ่งเราทำกิจกรรมที่มันต้องไปเจอกับเหงื่อกับฝุ่นเยอะๆ บางทีเรื่องของการดูแลตัวเองเรื่องกลิ่นอะไรก็เป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าอย่าลืมว่าถึงแม้ว่าเราจะออกกำลังกาย แต่ว่าพอเราเข้ามาแล้วเนี่ย คนก็ยังเยอะยังขอถ่ายรูปกับเราอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาไปงานวิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ไปงานวิ่งก็
ใช
แล้วเหงื่อ
ตัวเปียกตั่วเหงื่อไง
ใช่ก็ต้องมีเหงื่อแต่ว่าเราก็ต้องดูแลตัวเองในระดับหนึ่งที่จะทำให้แฟนๆเราเวลาเขาหาเราเขาจะได้ไม่หันไปแบบหืม
พี่หญิงต้องบอกว่าวิธีดูแลตัวเองพี่หญิงทำยังไงไปเลยระบุเลย
ได้ค่ะก็
ไม่ให้เหม็นน่ะ
หญิงเองเนี่ยก็อย่างที่หลาย ๆ คนก็ทราบกันว่าหญิงก็เป็นพรีเซนเตอร์ของ Madame fin นะคะเรื่องของกลิ่นเนี่ยหญิงก็ให้ความ
ค่ะ
สนใจอยู่ใช่แล้วก็ทุกครั้งที่เวลาเราไปออกกำลังกายเนี่ยก็จะฉีดออกไปตอนเช้าๆกลิ่นอ่อนๆของ
ใส่ใจ
Madame fin เนี่ยทำให้เวลาเราไปวิ่งคนใกล้ๆตัวเราก็จะแบบชอบเดินมาถามพี่หญิงใช้น้ำหอมอะไรเนี่ยซึ่งหลังๆเขาไม่ค่อยถามแล้วเพราะเขารู้แล้ว
ดูทีวีดูทีวี
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็เป็นคนที่ต้องดูแลเรื่องของกลิ่นแล้วก็เรื่องของสุขภาพตัวเองอยู่ตลอดเวลาด้วยใช่
ค่ะเพราะขนาดเรานั่งอยู่ตรงนี้ยังได้กลิ่นอ่อน
โชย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 มา
ใช่ ฉีดเบาๆก็ได้กลิ่นแล้วค่ะแล้วก็ติดทนนานเป็นแบบ 24ชั่วโมงบางครั้งเนี่ยหญิงฉีดแบบ2ขวดนะคะบางทีตอนเช้าขวดหนึ่งกลางวันเวลาเราไปงานถ่ายละครเราฉีดอีกขวดหนึ่งที่แบบกลิ่นดูเป็นแบบมีเสน่ห์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ๆค่ะ ค่ะ
คนละกาลเทศะ
กลางคืนใช่แต่ว่าสามารถเข้าไปอยู่ด้วยกันได้อย่างตอนเช้าวิ่งวิ่งเนี่ยหญิงจะฉีดกลิ่นแบบธรรมชาติธรรมชาติใสๆสบายๆ
สีเขียวแน่เลย
ใช่สีเขียวสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็พอกลางวันหน่อยเวลาเราไปถ่ายละครแบบด้วย
สีเขียวสีฟ้า
character เราเนี่ยก็จะแบบมีความเป็นผู้หญิงสาวเปรี้ยวมั่นก็จะมีกลิ่นที่เสริมให้เรารู้สึกมั่นใจใน
สาวเปรี้ยวมั่น
character นั้นมากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมดีจังเลยแล้วก็
แล้วก็อย่างกลางคืนกลับบ้านไปบางทีอาบน้ำกลิ่นยังติดหมอนอยู่เลยหลับสบายอะไรอย่างเงี้ย
โดยไม่ได้ฉีดแล้วนะ
โดยไม่ได้ฉีดเพิ่มใช่ค่ะ
น่ะ
คนในวงการโอ้โห ใช้เยอะมาก
ใช่พรีเซนเตอร์เยอะมากใช่ค่ะหลายคนเลยค่ะ
เยอะมาก
อืม
โอ้โหแบบว่า
<laughs>
เขาเรียกว่าจะทั้งวงการละ
ใช่ทุก
ใช่แทบจะ
ทุกรุ่นด้วยนะ
คนให้ความสนใจ
ทุกรุ่นใช่เพราะว่าต้องบอกว่าน้ำหอมมาดามฟินเนี่ยเป็น
นี่พี่ใหม่ดู
น้ำหอมที่มีหลายกลิ่นมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราก็เป็นกลิ่นเฉพาะตัวด้วย
เออเออ
ใช่อย่างหญิงเองเนี่ยด้วยความที่หญิงเป็นแบบคนที่ออกกำลังหญิงก็จะชอบกลิ่นเบาๆหน่อย
ค่ะ อืม
บวกกับกลิ่นที่แบบมีความเป็นผู้หญิงมากขึ้นเวลาเราทำงานบางคนเนี่ยที่เป็นแบบซุปเปอร์สตาร์อย่างพี่ตินาอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เป็นดีว่าอย่างเงี้ยก็ต้องเป็นกลิ่นที่แบบเป็นตัวแม่เป็นกลิ่นอลังอลังกลิ่นแบบ
อลังอลัง อืม
แล้วถ้าจะเอากลิ่นแบบตัวแม่อย่างเงี้ยต้องใช้รุ่นไหนอะคะ
หอมเซ็กซี่อะไรเงี้ย ใช่ อ๋อถ้าเป็นกลิ่นตัวแม่ก็ต้องเป็น2กลิ่นนี้เลยค่ะ
เออใช่ เลยจ้ะ
อ๋อนี่เหรอ
เป็น V ขวดสีทอง
วีโกกับวีโรสโก
ใช่กับ V Rose Gold สีชมพูแบบนี้นะคะปกติเนี่ยอันนี้ไซส์แบบ 50 ml นะคะคือ
ค่ะ
ค่ะ
ไซส์ใหญ่กว่าปกติ
เอ๊ะแล้วไซส์ที่เวลามาที่รายการเรานั้นคือไซส์สักอ๋ออันนี้ใหญ่กว่
ราคา 30 ใช่อันนี้ใหญ่
อ๋
า
ขึ้นนะคะก็ปกติเนี่ย1 ขวดเนี่ยราคา
อ ค่ะ
2,000 บาทแต่วันนี้เนี่ยราคา
ค่ะ
1,290บาท
อ๋อ
ใช่
อ๋อลดลงเลยลดให้เลย
ลดให้เยอะนะเนี่ย
ก็คือ เนี่ย2ขวดปกติราคาเกือบ 4,000 นะคะแต่วันนี้2ขวดซื้อได้เลยในราคา
ค่ะ
1,290 บาท
โอ้
อ๋อแล้วก็ได้ไซส์
ต้องรีบ
เป็นกลิ่นตัวแม่เลย
50 ml 2 ขวดนี่ก็100 ml นะ
ใช
แล้วมันจะได้ทั้งหมดเนี่ยหลายกลิ่นในตาแล้วแต่บุคลิกของแต่ละคน
่ ใช่ค่ะอย่างตอนเช้าเราอาจจะแบบฉีดขวดนี้ตอนกลางวันก็อาจจะแบบเพิ่มอีกกลิ่นหนึ่งแอดเข้าไปซึ่งเขาสามารถอยู่ด้วยกันได้แล้วว่าเป็นกลิ่นแบบพิเศษเฉพาะตัว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เห็นบอกว่ากลิ่นสีโกเนี่ยวีโกเนี่ยหนุ่มๆก็ฉีดได้
ด้วย ใช่ใช่ค่ะ
ได้
ลองไหมคะ
ส่วนโรสโกนี่จะหวานขึ้นมาหน่อย
เดี๋ยวก่อน
ใช่
แล้วแหมมาทำราคาแบบนี้เนี่ยคือตัวหัวน้ำหอมมันเป็นหัวน้ำหอมแบบไหนยังคงดีเหมือนเดิมของ Madame Fin เขาหรือเปล่า
ใช่ค่ะหัวน้ำหอมเนี่ยก็คือเป็นของฝรั่งเศสเลย
นั่น
ค่ะ
นะคะแล้วก็ได้รับ
เออ
เขาเรียกว่าเป็นรางวัลจาก IFRA
ค่ะ
ค่ะ
นะคะประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลยว่าเป็นน้ำหอมที่แบบว่าดีมากจริงๆเทียบเท่านานาประเทศเลย
หอมมาก
อืมจะบอกคุณผู้ชมว่าปกติอะถ้าเกิดว่าได้กลิ่นน้ำหอมอะจะจามนะแต่อันนี้คือมันหอมชื่นใจแบบ
ใช่ค่ะ หอมมากอันนี้กลิ่นนี้หอมมากนี่คุณแม่ก็ชอบอยากให้ลองดมดูนะคะ
มันหอมเบาๆอ๋อ ค่ะลองหอม
อัน
แล้ว
เบา
นี้ก็จะหวานหวาน
ปริมาณเยอะขึ้นด้วย
ใช่ 50
ใช่ค่ะปกติเนี่ยขวดเก่า
ml
ๆค่ะ
ขวดรุ่นคลาสสิกเนี่ยจะประมาณ 30 ml
ค่ะ
แต่อันนี้คือ 50 ml นี่ใช้ได้นานมากเลยนะคะแล้วก็ในราคานี้ก็คือสุดๆแล้ว
คุ้มมากคุณผู้ชมคุ้มมากคุ้มมาก ค่ะ
ซึ่งรุ่นเนี่ยไม่ค่อยมาทำโปรถูก่ไหม
ใช รุ่นนี้เป็นรุ่นแบบรุ่น Executive รุ่นแพง
โอ
โอ้
้
ใช่ค่ะ
พี่หญิงลองให้ไอเดียหน่อยว่าแบบการใช้สีทองมันคือนึกถึงอะไรสีชมพูมันต่างกันยังไงในคือคุณผู้ชมไม่ได้กลิ่นไง
คือ สำหรับหญิงอะสีทองนะมัน represent ความแบบ
อืม
glam ความ
ใช่
อืมอืมอืม
glamorous ความแบบแพงความเป็นผู้หญิงที่ดูแบบ
โอ้ความแพง
ดูแพงดูหราสง่าม
หรูหราสง่างามแกลม
แล้ว rose gold เนี่ยก็คือมีความเป็นผู้หญิงที่ถึงแม้จะ glam แต่ก็มีความแบบเปรี้ยวหวานเซ็กซี่บางอย่างน่าค้นหาบางอย่างไม่รู้แล้วสำหรับหญิงใช่ค่ะ
อ๋ออ๋อ เออเออเอออย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
ก็ถ้าใครที่ อยากได้กึ่งกลางระหว่างไม่ต้องแกรมมากแล้วก็ไม่ต้องหวาน
ค่ะ
ก็ผสมไปเลยค่ะนี่หญิง
มากก็ผสมไปเลย
โอ้เหรอ
ผสมให้ดูเลยใช่
ผสมก็ได้ไปอีกกลิ่นหนึ่งนะ
ผสมได้เลย
เอาอีกทีนึงพี่หญิงว่าปกติ 50 ml ขวดใหญ่ของเราเนี่ยราคาเต็มเท่าไหร่แล้ววันนี้พี่หญิงให้แพทเท่าไหร่
ได้ค่ะก็สำหรับ
แพทเท่าไหร่
ให้แพทเลยแพทซื้อเลยใช่ไหมคะ
ชอบการต่อรองของแพทมาก
ปกตินะคะ 50 ml เนี่ย1ขวดเนี่ยราคา 2,000 บาทนั่นแปลว่า2ขวดเนี่ยราคาปกติ 4,000 บาทแต่วันนี้นะคะซื้อได้2ขวดในราคา
อ่า
1,290 บาทเท่านั้นเองนะคะก็
คุ้ม
สามารถโทรมาได้เลยนะคะที่ 020300033 หรือว่าแอดไลน์มาได้ที่ @fin3 ค่ะ
ค่ะลดไปมากกว่า
แล้วถ้า
50%
ใช่ค่ะ
ต้องซื้อในรายการใช่ไหม
ได้ของดีด้วย
ต้องซื้อในรายการนี้เท่านั้นนะคะ
พี่หญิง เพราะว่า
เขามีไปซื้อใน Facebook หรือว่าในอะไรออนไลน์เขามีขายนะเขามีขายอยู่นะ
หรือว่าเขามี ออกร้านหรือเปล่าไม่มีหรอ
จะบอกว่าเวลาเราไปซื้อค่ะถ้ามันมีลักษณะแบ่งขายหรืออะไรแบบนั้นเป็น
แล้วถูกเลยนะ
อ่า
ของปลอมนะคะ
โอ้ย
อืม
คือ Madame fin ไม่มีแบ่งขายจะเป็นขวดแบบนี้เลยแล้วก็ซื้อเฉพาะในรายการที่ Madame fin ไปเนี่ยจะเป็นของจริงแน่นอน
งั้นก็ซื้อที่รายการเรา
ค่ะ
นี่ก็ถูก
นี่แหละเพราะว่า
ใช่
อยู่แล้วนะ
ลดเยอะจัง
ใช
แล้วก็ถ้ามีคุณผู้ชายอยู่ที่บ้านแล้วก็สามารถซื้อไปได้เลยเพราะแบ่งกันใช้ได้ผู้หญิงผู้ชาย
่ ใช่หนึ่งขวดนี่ใช้ได้นานมากนะคะแล้วก็ราคานี้คือราคาที่แบบพิเศษมาก
ใช่ ก็2ขวดเนี้ยคือ100 ml อ่ะจ่ายแค่ 1,290
เราก็ซื้อไป2
ๆใช่
ขวดอย่างเงี้ยแล้วก็เอาสีทองไปขายให้คุณผู้ชายในราคา 2,000 บาท
เราให้ไปเลย
แล้วเราก็ได้ละ
แต่ต้องซื้อเฉพาะในรายการนี้และที่เบอร์โทรนี้เท่านั้น
ใช่
อ๋อขออีกทีสิจ้ายังไงนะ
ค่ะก็สามารถโทรมาได้เลยนะคะที่ 020300033 นะคะหรือว่า add มาได้ที่ @fin3 นะคะสำหรับ V 2 ขวดนี้นะคะราคาปกติ 2,000 บาทต่อขวดนะคะ2ขวดเนี่ยเกือบ 4,000 วันนี้ซื้อได้ในราคา 1,290 บาทเท่านั้นเองค่ะ
ราคาดีมาก
ดี
ราคาดี
เลยอ่ะ
มากดีมาก
มากค่ะ
ขวดละ50 ml 2ขวดก็100 ml
ใช่คุ้มมากใช้ได้หลายเดือนเลยค่ะ
คุ้ม
ค่ะ
แล้วกลิ่นแบบดีดีมาก
กลิ่นดีกลิ่นดูเป็น glamorous เป็นผู้หญิงแบบ
และเห็นบอกว่า
แพงมีเสน่ห์
รุ่น V นี่คือติดแบบทนมาก
ใช่แล้วก็เป็นรุ่นที่เรียกว่าเป็นรุ่นดีว่าคือใช้แล้วจะรู้สึกถึงความเป็นผู้หญิงแบบสง่า
เออ นี่นะ
เนี่ยหลังตรงเลยอ่ะพอฉีดแล้วหลังตรงเลยล่ะอ่ะ
หลังตรงขึ้นมาเลยอยู่ดีหลังตรงหยิบขวดปุ๊บหลังตรงเลย
สง่าเลยโอ้ติดูเป็นแบบนักกีฬานักวิ่งเลย
ค่ะ
สง่าเลยขอบคุณมากพี่
ขอบคุณมาก
ขอบคุณพี่หญิงนะค
หญิงขอบคุณมากนะ
นะคะขอบคุณ
ขอ
ะ
คะ
บคุณ
มากค่ะ
รีบโทรไปที่เบอร์อะไรนะคะพี่หญิง
ค่ะแม่หญิง
02นะคะ030 0033หรือว่า add มาที่ ไลน์ก่อนก็ได้นะคะ @fin3 ค่ะ
ค่ะ
ตามนั้น
ช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาอัปเดตเรื่องของพี่ไม้หน่อยดีกว่า
ฮะ
พี่ไม้แกโพสต์
เหรอ
อีกหนึ่งเรื่อง
ค่ะ
ที่ไม่รู้ว่าอยู่ดีๆทำไมถึงโพสต์เรื่องนี้ขึ้นมา
เดี๋ยวไปดูหน่อยนะคะเดี๋ยวพักแป๊บค่ะ
ค่ะ